สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่เป็นความรักราศีตุลประจำเดือนพฤศจิกายน 2020 วันที่ยึดตามแบบตะวันตก แอดมินดูแล channel แทนผู้อ่านจะแนบให้ใต้คลิปพร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram Facebook นะคะสำหรับข้อความความรักถ้าผู้อ่านไม่ติดภารกิจจะเข้าไปให้อย่างต่อเนื่อง Instagram สำหรับครอบครัวเล็กๆของเราค่ะที่สนใจอยากจะเสริมพลังงานด้วยหินมงคลและวัตถุมงคลสำหรับครอบครัวเราเท่านั้นนะคะไม่มีช่องทางอื่นมีแค่ Instagram กดติดตามแล้วก็ศึกษาเลือกชมกันได้เลยนะก่อนที่จะติดต่อแอดมินนะคะ เราไม่ทำเป็นการค้านะคะดังนั้นจึงจะทำสำหรับครอบครัวเล็กๆของเราเท่านั้นค่ะ การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมเรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์แชร์และกระดิ่งรับชมควบคู่ได้เลยท่านใดนะคะอาจจะคุ้นชินกับวันที่เดิมว่ารู้สึกว่า ตามแต่ The Reader แต่ละท่านนะคะท่าน กำหนดกฎเกณฑ์เรื่องของวันที่นะคะตามหลักของแต่ละท่านแล้วนะคะสามารถรับชมควบคู่ได้เลยไม่ต้องเป็นกังวลนะ หรือจะยึดเอาแบบเดิมเป็นหลักก็ได้เพราะว่าอาจจะย้ำเสมอว่า energy ของพลังงานการ์ดอยู่ในนี้เท่านั้นนะคะเอาล่ะเดี๋ยวผู้อ่านจะเริ่มจากคู่ที่เป็นประเด็นคนโสดไม่ชัดเจนคนมีคู่ไล่เรียงกันไปค่ะเดี๋ยวดูความรักที่เป็นประเด็นก่อน ขอทราบความรักที่เป็นประเด็น คู่ที่เป็นประเด็น ราศี ตุลค่ะ ความรัก คู่ที่เป็นประเด็นราศีตุล Main Energy ของคุณเป็น Temperance เอาละ Chariot ขออีกหนึ่งใบ โอเคค่ะ และ Page of Cups Page of Wands ว้าว Page นั่นหมายถึงการเริ่มต้นใหม่คุณทั้งสองคนเนาะ Energy ออกมาบอกว่า ยังคงมีโชคชะตาที่จะต้องนะคะ มีกันและกันในชีวิตอยู่ Temperance หมายถึงการ reunion นะคะ Energy หลักระหว่างคุณกับเขาในช่วงเวลานี้มัน in and out on and off มาโดยตลอดคนนี้ก็เหมือนกันค่ะกำลังอยู่ในช่วงของการพยายามเยียวยานะคะทำความเข้าใจความสัมพันธ์แล้วก็มีเกณฑ์ว่าจะได้กลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่ง นะคะทั้งสองฝั่งปรองดองดีมากๆนะคะ The Chariot นะคะคุณกำลังหาทางออกให้กับตัวคุณเองด้วยว่าควรจะไปในทิศทางไหนดีนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณเป็นนักสู้อยู่แล้วค่ะ แล้วก็หนนี้ผู้อ่านมองดูว่าคุณจะเลือกหนทางที่ชาญฉลาดสำหรับตัวคุณ Chariot จึงหมายถึงว่าในเวลานี้ตัวคุณกับคู่ของคุณอาจจะอยู่ห่างไกลกัน รอคอยการเดินทางมาเจอกันนานแล้วนะคะ ก็ไม่แน่ว่าอาจมีเกณฑ์ได้เดินทางมาเจอพูดคุยปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะ เพราะตัวเขาเป็น Six of Wands เขายังคงอยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิต อยากที่จะประสบความสำเร็จในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ อยากที่จะ win your heart อีกครั้งหนึ่ง อยากจะเรียกความรักความรู้สึกดีๆกลับคืนมา แล้วก็อยากจะทำตัวเองให้มันดีที่สุดให้เป็นคนรักที่คู่ควรที่สุดนะ และ energy ออกมาบอกว่าแล้วเขาก็สามารถทำได้จริงๆ เพราะ Six of Wands มันคือ energy ของการประสบความสำเร็จ มีเกณฑ์กลับมาพูดคุยอีกครั้ง หรืออาจจะกลับมาพูดคุยแล้วก่อนหน้านี้ ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ Energy Six of Cups ใช่นะ Energy ของ Twin Flame Soulmate ด้วย ดังนั้นคุณทั้งคู่คงจะยังคงกันมีกันและกันในชีวิตอยู่ มันเหมือนกับยังตัดกันไม่ขาด แล้วก็ ไม่ว่าจะนะคะห่างกันไปหรืออะไรใด ๆ ก็ตาม ยังมีความรู้สึกอยากที่จะกลับมา อยากที่จะเริ่มต้น อยากที่จะมีกันและกันอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิต แล้วก็เขาจะพิสูจน์ตัวเขาเองมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ ตัวคุณเป็น Nine of Cups นั่นหมายความว่าคุณหยุดรอดูสถานการณ์ ดูความเป็นไป แล้วก็คุณจะได้รับความสุข ความรู้สึกอบอุ่นมั่นคงในความรักมากขึ้น หลังจากที่ได้กลับมาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กันใหม่ เรียกได้ว่ากลับมาหนนี้เหมือนเขาก็นิ่งมาก แล้วก็พยายามทำอย่างดีที่สุด เพื่อที่จะให้คุณได้รู้ว่าเขาอยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิตจริงๆนะ ทีนี้ Ace of Cups ออกมาบอกว่า ทั้งคุณและเขาอาจจะต้องหันหลังให้กับเรื่องราวในอดีต เมื่อตัดสินใจกลับมาเริ่มต้นใหม่แล้ว อดีตต่างๆที่มันเคยทำให้รู้สึกแย่ เราสามารถเก็บเอาไว้เป็นบทเรียนได้ถูกไหมคะ แล้วก็ก้าวเดินต่อไป อะไรที่มันทำให้รู้สึกขุ่นข้องหมองใจ เรียกได้ว่าปล่อยและวางเอาไว้ที่เดิมนะ เราไม่ต้องขุดคุยหาทางพูดคุยเจรจาทำความเข้าใจกันนะคะ ทีนี้ Page of Wands และ Page of Cups คุณทั้งคู่นะคะ นับจากนี้มีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ค่ะ เริ่มต้นพูดคุยกันใหม่ หรืออาจจะเหมือนกับเริ่มต้นจีบกันใหม่เลยด้วยซ้ำไปนะคะ อย่างที่พี่วานบอกมีเกณฑ์การรอคอยการที่จะเจอกันด้วย แล้วก็การเจอกันพูดคุยกันมากขึ้นบ่อยขึ้น จะทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขากลับมาเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น แล้วก็ ความรักมีความมั่นคงลงตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ Energy ออกมาค่อนข้างดีทีเดียวนะ แม้ว่าบทสรุปจะเป็น Eight of Cups นั่นหมายความว่าคุณทั้งคู่จะต้อง work on your relationship กันหนักหน่อยนะคะ เมื่อต้องการมีกันและกันในชีวิตอย่างที่พี่วานบอกให้เก็บแต่ประสบการณ์บทเรียนไว้เพื่อที่จะก้าวเดินต่อไปนะคะ เอาละ Romance Angel เนี่ยจะบอกอะไร New Love คุณทั้งคู่จะต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ คุณทั้งคู่กลับมาเป็นรักครั้งใหม่และมันคุ้มค่าสำหรับการรอคอย ทั้งคุณและเขารอคอยกันและกันนะคะ แล้วมันคุ้มค่าแล้วมันก็หายเหนื่อยนะคะ คุณเองก็ต่อสู้เพื่อความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่อนข้างเยอะ ครั้งนี้ก็ถึงเวลาของเขาแล้วล่ะ ที่เขาจะต้องต่อสู้เพื่อที่จะมีคุณไว้ในชีวิตเช่นเดียวกันนะ Energy ออกมาบอกว่า don't stop ค่ะ ก้าวต่อไปได้เลยนะคะ อย่าให้เรื่องราวเดิมๆมาทำให้คุณยุติหยุดลงแค่นี้ในเมื่อรู้สึกว่ามันคุ้มค่าที่จะมีกันและกัน มองหาสิ่งใหม่ๆ คุณทั้งคู่กลับมาเป็น new love และ look for side มองหาสิ่งใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณทั้งคู่เข้าอกเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น ผู้อ่านมองดูว่าบางท่านอาจจะมีเกณฑ์การต้อง ได้เริ่มต้นพูดคุยกันใหม่ หรือมีเกณฑ์การเปลี่ยนย้ายสถานที่ด้วยนะสำหรับบางท่าน เพราะผู้อ่านสงสัยอยู่ว่า energy ของคุณเหมือนรอคอยการได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในต่างแดนสำหรับบางท่านคู่ที่เป็นประเด็นในเวลานี้นะคะ มีเกณฑ์ว่าคุณจะสมหวังนะ เอาล่ะ มาถึงคุณคนโสดกันบ้าง คนโสดราศีตุลเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ คนโสดราศีตุลเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ขอทราบความรักคนโสดราศีตุล ความรักคนโสดราศีตุล คนโสดมี energy เป็น Hangman นะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ Hermit และ The Star คนโสดเหมือนบางท่านโสดมานานแล้วนะ คุณรอคอยคนที่ใช่ไม่เร่งรีบ ใครเข้ามาเนี่ยบอกแล้วว่าคุณพิจารณาแล้วพิจารณาอีกนะ ถ้าไม่ใช่คุณก็จะใช้วิธีนิ่งเงียบหรือว่าบล็อกจบไม่คุย คือไม่ใช่ ไม่ใช่ก็คือไม่คุยนั่นเอง นะ แต่ทีนี้เอทอฟอิมส์ออกมาบอกมีเกณฑ์ว่าบางท่านได้จะเจอกับใครบางคนนะคะ กับ new relationship กับคนคนใหม่กับรักครั้งใหม่เนี่ยผ่านทางโซเชียลมีเดียบางท่านอาจจะได้เจอแล้วอยู่ในช่วงเวลาของการพูดคุยกันนะแชทกันแลกเปลี่ยนนะคะความรู้สึกนึกคิดนะคะสานสัมพันธ์กันในช่วงเวลานี้ถ้าใครยังไม่ได้เจอนับจากนี้3เดือนก็คงจะได้เจอละนะคะผ่านทางโซเชียลมีเดียหรือ date site เว็บแอปพลิเคชันต่างๆแต่ขอให้ make sure ด้วยว่าไม่ใช่ scammer ไปต่อได้ scammer นั้นมีอยู่แต่คนดีๆมีเยอะท่องเอาไว้นะคะสำคัญคือไม่เพลี่ยงพล้ำฉลาดพอที่จะรักและปกป้องตัวคุณเองไม่โชว์รูปโป๊นะอย่าเชื่อคนพูดหวานครั้งแรก call วิดีโอในครั้งแรกและคุยให้นานเกินกว่า10นาทีนี่ <laughs> บอกเทคนิคมาหมด นะ ที่รู้นี่พวกแอดมินเอามาเล่าให้ฟังเชี่ยวชาญดีแต่ว่าไม่ต้องไปถามนะเพราะว่าบางทีไปเจอแอดมินที่เขาไม่รู้เรื่องอ่ะแล้วพอตอบไม่ตรงเนี่ยก็เหมือนงอนเนาะต้องขออภัยด้วย อ่ะเพราะว่าแอดมินเราจะมี ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนนะคะทำกันด้วยใจรักจริงๆนะคะแต่ละท่านที่เข้ามาก็ด้วยใจรักนะคะแล้วก็เหมือนกับต้องมาบอกว่ามีเมตตามีน้ำใจให้ผู้อ่านมากกว่าที่เข้ามาร่วมทีมกันดังนั้นก็ นิดนึงนะคะฝากไว้นิดนึงอย่าเพิ่งงอนแอดมินเนาะผู้อ่านต้องขออภัยแทนด้วยนะคะสำหรับบางท่าน ทีนี้นะคะไม่โชว์รูปโป๊ถ้าใครคุยเรื่องเงินบล็อกถ้าใครโปรไฟล์ดีเกินเข้ามาใน Instagram มีรูปแค่ไม่กี่รูปบล็อกค่ะอันนั้นเพิ่งเปิดแล้วก็อยู่ๆมาหวานคำหวานมา say hello say hi ไม่ใช่คนดีๆเขาจะจริงจังซีเรียสในการพูดคุยนะคะผู้อ่านบอกไว้เลยว่าคุณจะต้องมี sense ด้วยตรงนี้คนประสบความสำเร็จใน date site เยอะมากนะที่ต่างชาติเนี่ย date site เว็บเดทเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกตินะระดับหมอระดับทนายเขาก็อยู่ใน date site แต่เป็น date site ที่เชื่อถือได้แล้วก็อาจจะมีค่าสมาชิกบ้างของเรามีให้เลือกเยอะแยะนะคะลองดูใน YouTube ก็จะมีกูรูแนะนำนะคะศึกษาเยอะๆก่อนลงมือปฏิบัติผู้อ่านย้ำเสมอนะจ๊ะเอาล่ะคุณอาจจะได้เจอกันแล้วคุยกันผ่านทางโซเชียลมีเดียได้แต่รอนะผลนี้ได้แต่รอเพราะอะไรคะรอประเทศเปิดรอการได้เจอกันในเวลานี้คุณทั้งคู่ก็เลยเหมือนอยู่ตัวคนเดียวเนาะเหงาๆก็คุยกันแล้วก็พยายามมุ่งมั่น ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินทำงานเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวเองคุณอาจจะดีลกับผู้หญิงหรือผู้ชายที่เก่งอะนะคนคนนี้เก่งแล้วคุณมองดูเขาเป็นคนที่เก่งอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะหรือธาตุไฟทีนี้คนคนนี้เป็นคนเก่งทำงานเก่ง เป็นโสดหรืออาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายที่แบบพ่อม่ายแม่ม่ายที่ม่ายมานานมากนะหรือหย่าร้างมานานมากนะคะไม่ได้มีใจใฝ่ในการที่จะหา คนคุยเล่นๆนะคุณจะเจอคนที่ซีเรียสในความสัมพันธ์สุดๆนะเป็นคนที่พร้อมที่จะสร้างครอบครัวร่วมกันกับคุณเป็น life partner ต้องบอกแบบนั้นเพราะมี energy หลายอย่างที่ตรงกันระหว่างคุณกับเขาเรียกได้ว่าเป็น perfect match ทีเดียวนะมองดูโดยรวมคุณจะได้มีโอกาสพูดคนคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้หรืออาจจะสับกันน้อยกว่าประมาณสัก 3-5 ปีประมาณนี้นะ ทีนี้ที่มันเหมือนกับออกมาบอกว่าเร็วๆนี้คุณจะมีเกณฑ์การเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่และหลังจากโสดมานาน 2-3 ปีสำหรับบางท่านเนาะเอาล่ะหรืออยู่ในเว็บเดทมานานแล้วยังไม่เจอเดี๋ยวคุณก็จะได้เจอแหละประมาณนี้นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนด้วยถ้าใครยังไม่เจอนะคะเอจี้มาบอกว่าคุณจะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ The Star ต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลคนคนนี้โปรไฟล์ดีมากอาจจะเป็นชาวราศีกันนะคะที่คุณดิวด้วยซึ่งเป็นคนที่ไม่ได้รักใครง่ายแต่รักใครแล้วรักจริงก็ประมาณนี้ Empress เป็นคนที่ดูดีดูโดดเด่นมี energy ของความเป็นพ่อและแม่สูงทำให้คุณรู้สึกชอบมากๆคุณหวั่นไหวมากๆกับคนคนนี้แล้วก็เฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อในการที่จะได้พบเจอกันถ้าใครยังไม่เจอขอให้คุณได้เจอคนคนนี้เร็วๆนอกเรื่องไปซะเรื่องเว็บเดทเลยนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ได้บ้าง First อีกไม่นานคงจะได้มีเกณฑ์การออกเดทจิบชาจิบกาแฟ <laughs> แต่ Deception โอ้โหคุณอาจจะมีความกลัวนะคะในครั้งแรกคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ชอบคุณก็ได้หรือมีอะไรบางอย่างที่ไม่ได้เปิดเผยคุยกันนะขอให้คุณเปิดเผยนะคะความรู้สึกระหว่างกันและกันเข้าไว้เป็นดีที่สุดเพราะคนคนนี้เขาชอบการเปิดเผยนะและที่สำคัญอาจจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งดังนั้นคุณจะต้องดูด้วยนะว่าใครเป็นตัวจริงใครเป็นตัวหลอกแค่นั้นเองค่ะเอาละ ผู้อ่านมองดูว่าคนคนนี้เหมือนบางท่านได้เจอแล้วเพราะ reconsider ขึ้นหรืออาจจะคุยกันวูบวาบวูบวาบนะในตอนแรกยังไม่ได้คิดว่าซีเรียสแต่ปรากฏพักหลังๆคุยกับคนนี้แล้วรู้สึกดีจังแล้วก็เกิดชอบทีนี้ improve health ออกมาบอกคุณระมัดระวังเรื่องความเครียดนิดนึงค่ะการรอคอยอะไรนานๆอาจจะทำให้คุณเครียดนะแม้ว่าภายนอกคุณจะดูแบบเหมือนโอเคแต่มันไม่โอเคเพราะ คุณมีความรู้สึกกับคนคนนี้จริงๆแล้วพอมันนานกว่าจะได้เจอเนาะมันก็อาจจะเครียดเพราะมันไม่รู้จะคาดเดาอนาคตยังไงถ้ายังไม่ได้เจอกันเอาล่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนคุยสถานะไม่ชัดเจนค่ะ ดีใจด้วยนะคนโสดหลังจากที่โสดมานานมองดูบางท่านเนี่ยเรียกได้ว่าทำแต่งานเลยแหละ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนคุยไม่ชัดเจนสถานะไม่ชัดเจนเรามาอัปเดตกันหน่อยจ้า คนคุยสถานะไม่ชัดเจนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะสถานะไม่ชัดเจน Main Energy ของคุณเป็น Nine of Swords อาจจะได้รับข่าวแบบกระทันหันเร็วๆนี้นะ ว้าวคุณอยู่ในช่วงของการต้องตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่างแล้วล่ะขอดูใครคนนั้นหน่อย โอเคค่ะ ว้าว โอเค Seven of Wands อยากจะบอกอะไรคะ โอเคค่ะ มีเสียงก๊อกแก๊กจากแอดมินหน่อยนะ เอาละ ต้องถามว่าเหนื่อยไหมคะ <laughs> พูดเป็นประเด็น ขอโทษค่ะ สถานะไม่ชัดเจนเหนื่อยไหมคุณดิวกับคนเล่นเกมยากเหมือนกันนะเขาเล่นเกมเงียบใส่คุณจนคุณอาจจะเป็นฝ่ายตามเขาแล้วคุณรู้สึกว่าเหนื่อย เดือนนี้นะคะเอจี้ของคุณออกมาบอกว่า โอ๊ย ไม่ตามแล้วบล็อกดีกว่า <laughs> ก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและมั่นใจว่า ฉันจะต้องเจอคนที่ดีให้ได้นะคะ energy ที่คุณคนที่คุณดิวด้วยเป็นชาวธาตุลมด้วยกันนะคะ หรือธาตุไฟหรือธาตุน้ำ ทีนี้เมื่อคุณตัดสินใจ move on มองดูคุณทั้งคู่ no communicate มาได้สักระยะหนึ่งแล้วล่ะ อาจจะประมาณเกือบ2 เดือนสำหรับบางท่านนะ เพราะความไม่ชัดเจนมันเด่นชัดมากจนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณ move on นะ คุณดีลกับคนที่เขานึกจะเงียบก็เงียบ นึกจะมาก็มา ไปไปมามาเหมือนลมพัดผ่าน ซึ่งคุณไม่ชอบ ทีนี้ energy ออกมาบอกว่าพอคุณเริ่มจะรู้สึกดี และพอคุณเริ่มที่จะมีใครเข้ามานะคะกลับกลายเป็นว่าเขากำลังพยายาม take action กลับมาเริ่มต้นพูดคุยกับคุณใหม่ดีซะคุณดีซะจนคุณรู้สึกใจหายไม่น่าเชื่อนะ นี่คือสิ่งที่เขาจะ take action เร็วๆนี้คุณอาจจะรู้สึกไม่คาดฝันได้รับ message ไม่คาดฝันจากคนคนนี้ ทักทายมาบางทีก็หวานซะจนคุณรู้สึกว่านี่มันใช่ไหมล่ะ ใช่ของจริงไหม ใช่เรื่องจริงไหม อะไรประมาณนี้ คุณจะ take action ยังไงในความสัมพันธ์ คุณจะอยู่ในช่วงของการตัดสินใจเลือก อาจจะเกิดสถานการณ์ third party third party แบบไม่ชัดเจนนี่แหละ คุณก็มีคนคุยแล้วรู้สึกดี คนคนนี้เข้ามาอีกนะคะ กลายเป็นว่าคุณอาจจะต้องตัดสินใจเลือกว่าตกลงคุณจะเลือกดีลกับใคร คุณจะเลือกชัดเจนกับใคร แต่ผู้อ่านมองดู new energy new brand เนี่ยเขาชัดเจนนะ คนที่เข้ามาใหม่เนี่ยชัดเจนตั้งแต่ต้นจริงๆนะ เพราะ energy outcome คุณมันคือ rebirth นะคะ และคือการสร้างครอบครัว มันคือความรัก มันคือการแต่งงาน มันคือ life partner มีความเป็นไปได้ว่า energy ของคนใหม่เนี่ยชัดเจนในระดับที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุข คุณ happy คุณมองเห็นอนาคต นี้พอคนนี้เข้ามาเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าทุกอย่างมันทำให้คุณต้องมา ต้องอยู่ในห้วงเวลาของการตัดสินใจเลือกครั้งว่าตกลงคุณจะคุย หรือคุณจะไม่คุย นี้คำตอบมันออกมาอยู่ตรงนี้นะบทสรุปนะคะ เขาอาจจะมาทำให้คุณสับสนสักระยะหนึ่ง แต่ในท้ายที่สุดคุณจะรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณจะชัดเจนในความรู้สึก คุณจะเห็นแก่ความรู้สึกของตัวคุณเอง คุณจะเลือกเหรียญที่อยู่ในกำมือมากกว่าเหรียญที่อยู่ข้างๆ ไม่สามารถสัมผัสจับต้องได้ ต้องบอกว่าแบบนั้น และการกลับเข้ามาครั้งนี้ ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มหวั่นไหวมีใจให้ เขาก็จะเก็บคุณไว้เป็นเหรียญในกำมือเหมือนเป็น choice option อีกนั่นแหละ ซึ่งผู้อ่านมองดูว่าตัวคุณเองรู้ คุณคงจะตัดสินใจเลือกสิ่งใหม่ๆที่ชัดเจน แล้วก็เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณมากกว่า ซึ่งผู้อ่านมองดูว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะ energy ของการสร้างครอบครัวการเริ่มต้นใหม่กับ new brand new love เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะคะ มองดูว่าคุณก็ไม่น่าที่จะปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไปนะ ถ้าใครยังไม่ได้เจอคนใหม่ๆ ก็เดี๋ยวจะได้เจอนะจ๊ะ นับจากนี้ 2 เดือนขึ้นไปเนาะ หรืออาจจะได้เจอแล้วสำหรับบางท่าน เอาละ free yourself ปลดปล่อยจากความรู้สึกเดิมๆให้ได้ บางครั้งเคมีความรู้สึกเดิมๆมีอยู่ค่ะ คุณอาจจะคุยกับคนนี้เยอะ ใช้เวลาคุยกันนาน เสียดายเวลา ดีใจที่เขากลับมา แต่ลืมนึกไปว่าก่อนหน้านี้ทำไมเขาถึงหายไป ถึงได้ไม่ชัดเจน หาคนให้คำปรึกษา หาคนคอยให้คำแนะนำ แล้วคุณจะรู้ว่าคุณควรจะต้องทำยังไง และคุณจะรู้ว่าหนทางไหนที่คุณเลือกอาจจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องสำหรับคุณ Archangel อยากจะบอกคุณว่า it's up to you ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณนะคะ คุณคือผู้เลือก คุณคือผู้ตัดสินโชคชะตาให้กับตัวคุณเอง ทันทีที่คุณตัดสินใจปล่อยวางเรื่องราว free yourself กับ forgiveness ออกมาบอกว่า ในครั้งนี้คุณจะต้องรู้จักปล่อยวาง อดีตที่คุณถือไว้กับคนคนนี้ แล้วก็ก้าวต่อไปนะคะ ถ้าคุณวางความรู้สึกเดิมนั้นไว้เฉยๆ ไม่ไปรู้สึกกับมัน ไม่ดึงมันเข้ามาอีกคุณจะเดินก้าวต่อไปได้อย่างสง่างาม คุณให้อภัยเขาบอกลาเขาอย่างสุภาพและก้าวเดินต่อไปได้ หรือคุณจะ say yes แล้วก็ตกอยู่ในสถานการณ์เดิมๆอีก นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือกนะคะ เอาล่ะ มาถึงคนมีคู่กันบ้างนะ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็น เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อย อัปเดตกันหน่อยค่ะ คนมีคู่ราศีตุลนะ ขอทราบความรักคนมีคู่ คนมีคู่ ราศีตุลค่ะ ขอทราบความรักคนมีคู่ราศีตุล โอเค ดีดออกมาเลยอะเร็วๆนี้มีข่าวดีค่ะ การ communicate การเปลี่ยนแปลงข่าวดีที่กำลังจะเข้ามา ว้าว คุณดีลกับคนที่เขาซีเรียสในความสัมพันธ์มากๆ แล้วทำให้คุณรู้สึกมีความสุขนะ คู่ของคุณทำให้คุณมีความสุขค่ะ โอเค ว้าว energy ของการแต่งงานมั่นหมายขึ้นแล้วนะคะ การเริ่มต้นใหม่ ว้าวว้าวดีใจด้วย คุณจะรับข่าวดีๆเร็วๆนี้ค่ะ อาจจะเป็นข่าวงานมงคลก็ได้หรือเรื่องการมั่นนะคะ โปรแกรมสำหรับปีหน้าต้องบอกว่าแบบนั้น ทีนี้ตัวคุณรู้สึกสบายใจและวางใจในคนคนนี้มากนะ แล้วก็ตัวคุณเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า เขาทำให้คุณ รู้สึกมั่นคงในความสัมพันธ์ แล้วก็เขาทำให้คุณรู้สึกว่าเขาให้เกียรติคุณ และคุณก็อยากที่จะให้เกียรติเขา เป็นความรักแบบที่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ต้องบอกว่าแบบนั้น แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ความรู้สึกที่ strong เรียกได้ว่าหนักแน่นเข้มแข็งมั่นคงในความรักมากๆ ระหว่างคุณกับเขา High Priestess คุณดีลกับคนที่เก่งขยันทำงาน ฉลาด มีอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องงานที่มันจะทำให้คุณไม่สบายใจ คนคนนี้ไม่พูดนะ แต่ High Priestess ยังออกมาบอกว่าแอบมีความระแวงนิดๆเหมือนกัน มองดูเหมือนคุณทั้งคู่อยู่ไกลกันเพราะ Energy Ace of Wands ขึ้น เขาอาจจะรู้สึกในใจนิดๆในห้วงเวลานี้นะคะ เพราะห้วงเวลานี้เหมือนคุณทั้งคู่อาจจะได้คุยกันน้อยนะ แต่ว่าเขาอาจจะมีความรู้สึกลึกๆในใจว่าคุณอาจจะมีใครบางคนเข้ามาหรือเปล่า นั่นเป็นแค่เพียงความคิดนะคะ คุณดิวกับคนที่เขาเก่งแล้วก็ขยันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดูดี อาจจะเป็นคนที่คุณมีความรู้สึกว่าดูดีมีเสน่ห์ตลอดเวลาเลย ดูเหมือนคิงและควีนอะไรประมาณนี้สำหรับบางท่าน อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันและมังกรนะคะ energy ธาตุดินสูงกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณ ตัวเขาเองในเวลานี้เขามองเห็นชัดเจนแล้วถึงอนาคตในวันข้างหน้า และเขามองเห็นแล้วด้วยว่าเขารู้สึกจริงๆว่าอยากที่จะใช้ชีวิตคู่อยู่กับคุณนี่แหละ มีเกณฑ์ว่านะคะเขาอาจจะรอคอยวันเวลาที่จะได้ใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกัน หรือว่าขอมั่นขอแต่ง ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็อาจจะสลับกันนะสลับกันในกรณีที่คุณเป็นผู้ชาย ทีนี้ Energy บอกว่าตัวคุณในเวลานี้นะคะกำลังพยายาม balance ระหว่างการทำงาน การหารายได้ การสร้างฐานะให้มั่นคง แล้วก็ระหว่างการ communicate การสื่อสารระหว่างคุณกับคู่ของคุณ เนื่องจากบางคู่อาจจะอยู่ไกลกันนะ ช่วงนี้อาจจะใช้แค่แอปพลิเคชันไม่ค่อยได้เจอกันบ่อย นะ บทสรุปออกมานะคะ ออกมาบอกว่าค่อนข้างแน่ชัดนะ The Lover ขึ้นคือคุณทั้งคู่มีเกณฑ์การจะได้แต่งงานแล้วล่ะนะ บางท่านอาจจะคุยกันเรื่องแต่งงานวางแผนไว้แล้วแต่มันต้องเลื่อน ในช่วงนับจากนี้ 4 เดือนขึ้นไป Energy น่าจะเป็นสักต้นปีหน้า บางท่านมีข่าวดีนะคะ คู่ของคุณอาจจะขอมั่นขอแต่งมีเกณฑ์การย้ายที่อยู่ด้วย แต่ทีเนี้ยมันติดอยู่ตรงที่ว่าอาจจะต้องรอเวลาที่พร้อมเห็นไหมคะ หรือว่าคุณรอคอยมานานแล้วที่จะให้ถึงวันนั้น แต่การรอคอยจะสิ้นสุดลงนะ และอาจจะสิ้นสุดลงเร็วกว่าที่คุณคิดค่ะ มีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่การแต่งงาน แล้วก็บางท่านเอจี้ออกบอกว่ามีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่มากกว่านั้น คือคุณอาจจะย้ายถิ่นฐานไปอยู่กับเขา หรือเขาย้ายถิ่นฐานมาอยู่กับคุณประมาณนี้ แต่บทสรุปสุดท้าย คุณทั้งคู่จะต้องได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแน่ๆล่ะ มีเกณฑ์การมั่นมาแรงมากค่ะ วันนี้อาจจะถูกขอมั่นแบบโอ๊ยไม่ทันได้คาดฝัน หรืออาจจะสลับกันคุณไปขอมั่นเขา ถ้าคุณเป็นคุณผู้ชายนะ ผู้อ่านสลับกันให้ ผู้อ่านอ่านสลับกันให้นะ เอาละ forgiveness worth waiting for ราศีตุลบางท่านคุณอาจจะมีประสบการณ์ความรักที่ผ่านมาค่อนข้างเหนื่อยทีเดียวเนาะ และในเวลานี้คุณอาจจะต้องดีลกับอดีตสามีอดีตภรรยา ซึ่งมันก็เป็นงานหนักสำหรับคุณ นะ ดังนั้นให้คุณ ไม่จำเป็นต้องไปเก็บเรื่องราวของสิ่งเดิมๆมาทำให้คุณเครียดในแต่ละวัน มองดูเหมือนคุณกำลังดีลกับคนในครอบครัวเดิม ซึ่งมันจะต้องเหมือนกับ เรียกได้ว่าโฮหนัก รับภาระหนักเรื่องค่าใช้จ่ายนู่นนี่ กรณีของคุณผู้ชายนะ กรณีของคุณผู้หญิงก็อาจจะต้องดีลกับอดีตคนรักอดีตสามีภรรยาในเรื่องของธุรกิจ เรื่องบุตรเรื่องอะไรนะ ก็ไม่ต้องเก็บตรงนี้มาเป็นความรู้สึกที่ทำให้คุณเครียดและเหนื่อย เพราะในท้ายที่สุด worth waiting for นะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเฝ้ารอกับคนคนใหม่เนี่ยที่คุณทั้งคู่กำลังจะได้เจอมันจะออกมาดี แล้วก็คุณก็จะได้ครอบครัวที่ดีในแบบที่คุณคาดหวังไว้ เรียกว่าหายเหนื่อยทีเดียวค่ะ เอาละ บางท่านอาจจะต้องขอความ ช่วยเหลือ ต้องบอกว่าขอคำแนะนำดีกว่าเนาะ ในช่วงเวลานี้ผู้อ่านมองดูว่าราศีตุลมีหลายเรื่องต้องจัดการจริงๆนะ เรื่องชีวิต บางท่านอาจจะเรื่องวีซ่า บางท่านคุยกันแล้วเรื่องงานมั่นงานแต่ง อาจจะต้องมีเกณฑ์การเรื่องเรียนภาษา มีการเตรียมตัวก่อนที่จะถึงวันที่คุณทั้งคู่รอคอยนะ แม้ว่าในช่วงเวลานี้ unlikely จะไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสม แต่ก็ขอให้คุณเตรียมพร้อม แล้วก็ ศึกษาหาข้อมูลให้ดีบางท่านอาจจะดีลกับคนที่ประเทศที่เขาไม่ได้มีภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางเนาะ คุณอาจก็จะต้องเรียนภาษาด้วย เรียนวัฒนธรรม เรียนหลายเรื่อง หรือถ้าเขามาคุณอาจจะต้องเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันพร้อมสำหรับคู่รักของคุณด้วย เป็นกำลังใจให้นะ อีกนิดเดียวถึงเส้นชัยละ ก้าวเดินต่อไปได้เลยนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ